ครับทุกคนทุกท่านวันนี้เราไปในเกมไวกับฟังก์ชันคีย์บอร์ดนะครับ
ไอ้เหี้ย
เออนะครับวันนี้เออเราจะไปเออดูในเกม นั่นแหละที่ผมบอกเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาทำภารกิจ ถ้ายิ่งคนดูเยอะ zombie ยิ่งเยอะนะครับ ทุกคนดูตอนนี้ดิชุลมุนวุ่นวายมาก
คนดูมาล้านคนอ่ะ
มึงมาเพื่อลากหัวกูเท่านั้นเลยใช่ไหมอี zombie อ่ะ ไอ้คนดูอย่าดูนะดูต่อดูต่อผมอยากเล่นผมอยากเล่น
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ zombie มันยกพวกแล้วนะครับแล้วก็มี zombie จิ๋วด้วย เฮ้ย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  เฮ้ยมึงมาหาพ่อมึงเหรอ เออพี่ได้ ได้โปรดพระเจ้ายูทูบ เออ ไม่ใช่นายกแหนมว่ะพระเจ้ายูทูบ เออแป๊บนึงนะ อีวันซีเลย เอาเลือดไปเลยครับหนึ่งหมื่น เออทุกคน ผมขอปรับเลือดกันไปเลยหนึ่ง หนึ่งหมื่นลูกพ่อ อืมอ่ะ นายกเดี๋ยว เฮ้ยมันปีนมาถึงได้ไง
สงสัยมันอยากโดน
อันนี้คนดูจะเยอะเกินอะ
คนดูเยอะเกินจนแหลก
ไอพีเอสยังไหว เอาไว้
อันนี้คนดูหรือบอท
เฮ้ยจ๋าโดนขโมย อาร์ พี จี มันขโมยไปหมดกระเป๋าเลย ทุกคนดูข้างล่างดิชุลมุน วุ่นวายมาก ไอ้ zombie มันจะฆ่าเออ ลงมาจัดการ
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้คนดูรู้สึกว่าตอนนี้คนดูจะเยอะมาก
เปิดเมืองได้เลยอ่ะมึง
นักเลงคีย์บอร์ดว่า กูเจอนักเลงคีย์บอร์ด ตอนนี้รู้สึกครับว่ามันไม่ไหว แล้ว เราจะไปฆ่า
เลย
zombie ต่อที่ไหน ไหนไปไหนไอ้แค่อืม อุ้มบ่ะตื่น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 ลองพักมาเนี่ยลองพักสิ่งที่ใช่อืม ว่าเรา จะไปญี่ปุ่น ลอง ลอง
ไอ้เหี้ย
ไปเอา ใช่ พี่อ่ะ ใช่ โอ้ตอนนี้ผมมันไม่พูดภาษา เออเออ เออก็มาดูที่ของของเพื่อนผมนะครับใครบ้างไปดูที่ช่องเกมดีๆดินสอสีได้ด้วยครับ
มึงขโมยของกู
ติดตามไปทั้งสองช่องก็ได้นะครับ มาต่อกันที่ไอ้ คำบีที่เออ นะครับ ว้าวพี่จีพี่มาใครไม่เอาคืน ใครไม่เอาคืน ใครไม่เอาคืน ฮึใครไม่เอาคืนเดี๋ยวฉันจะฟ้องนายกแหนมใครไม่ พ่อมึง เก่ง โอ้มันปรับตัวมันสิแล้วคุณดู บอกแล้วให้ดูผมเยอะๆซอมบี้จะได้เก เออ โอ้โหตายต้องพวก
กูแล้ว กูแล้ว
ร้านโดนัทผม ร้านโดนัทโค มาที่ร้านโดนัทสิซอมบี้ ตอนนี้ตรวจพบว่ามีซอมบี้อยู่ที่ร้านโดนัท และเป็นจำนวนสิบล้านกว่าตัว จะมีเครื่องไฟ อย่าเข้าร้าน
สิบล้านตัวกูจะรั่ว
โอ้โหมันขึ้นหลังคา ไอ้เหี้ยมันขึ้นหลังคาร้านโดนัทมาแล้ว
โทรศัพท์กูแหลกเลย
โอ้โหตอนนี้พักคุยกูยังไหวๆอ่ะ
โอ้มึง
ตอนนี้รู้สึกว่าร้านโดนัทจะระเบิดตุ้มๆน้ำตามมาแล้ว ร้านโดนัทคนเยอะเกิน ร้านโดนัทคนเยอะเกิน ละมุนวุ่นวาย
ชุลมุนวุ่นวายแม่ง
ทุกคนรู้สึกว่าตอนนี้ผมไม่ไหวแล้ว ต้องทำแบบนี้ หลุมด
โอ้โห
ลุงนี้ทำไปตั้งนานละ
เพื่อแม่ง แม่งจะกลายเป็นแบบพายุ zombie แล้วมึง
ลุงนี้ทำไปตั้งนานละ Visible
แม่งสงสัยมันอยากโดนรวมตัวกัน มึงจัดให้มันดิ
จัดอะไร
ทอร์นาโดทอร์นาโด
รู้สึกว่าระเบิด
ทอร์นาโด
ไม่เหลือ มากัดไม่ว่าแต่มีจะขโมยของไปด้วยไหม อภิชีกูโผล่สุดเตียง
เอ๊ะ
ติ้ง